ครับสวัสดีครับ FC วันนี้นะครับ เราจะมาทำการ เตรียมสินค้าส่งให้กับลูกค้านะครับก็คือ ลูกค้าปลายทางวันนี้ก็คือปทุมธานีนะครับก็เรา มีของทั้งหมดก็ตามที่เห็นนี้นะครับก็คือเริ่มจาก ปลาสลิด แดดเดียวนะครับแต่ว่าไข่เยิ้มนะฮะแพ็คนี้1กิโล หรือบางถุงอาจจะเกินนะฮะก็คือ ไม่มีขาดมีแต่เกินนะฮะก็ไซส์นี้330 บาท นะครับปลาทูลูกค้าสั่งไป3แพ็คนะครับก็คือปลาทูแม่กลองนะฮะ แพ็คนี้50 บาทนะครับ ปลาทูแม่กลองก็จะตัวไม่ใหญ่นะฮะก็ จะเป็น กำลังดี รสชาติอร่อยนะครับแต่ว่าตัวใหญ่ๆก็จะเป็นปลาทูที่นำเข้ามาแล้วก็มาทำก็รสชาติก็จะต่างกันนะฮะ อ่ะต่อไปก็คือปลาหมึก2แพ็คแดดเดียวนะฮะก็คือมีไข่ทุกตัวนะครับ แพ็คละ190 บาทนะฮะ2แพ็ค แล้วก็ตามด้วยน้ำพริก ปลาสลิดนะครับ อันนี้ขายดี นะครับ ก็ร้านไหนอร่อยเราก็ไปดูไปหามาให้ลูกค้านะครับ โอเคกระปุกละ65 บาทนะครับก็ ลองทานได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มแพ็คกันเลยนะครับเริ่มเลย รองพื้นเหมือนเดิม เพื่อความ สดของสินค้านะครับโอเคเริ่ม ปลาลงไปก่อนนะฮะโอเค โรยนิดนึงฮะเป็นชั้นๆนะจะได้ คงความสดของสินค้าไว้นะครับ ปลาหมึกลง ปลาทูลง นะฮะแบบนี้เลย นะครับแล้วก็ แข็งลงไป นะครับโอเคอันนี้มีน้ำพริกด้วยนะครับใส่ไปเลย นะครับเราซีลให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องห่วงเรื่อง น้ำจะเข้าจะอะไรนะฮะก็ เรียบร้อย ก็โปะไป เป็นเสร็จขั้นตอนนะครับอันนี้เดี๋ยวก็นำส่งกล่องนี้ไซส์นี้นะครับค่าขนส่งอยู่ที่150 บาทนะครับเพราะลูกค้าอยู่ปทุมธานีนะฮะปริมณฑลก็คือ ค่าขนส่งรวมกล่องไซส์นี้นะฮะก็150 บาทนะครับรวมทั้งหมด กล่องนี้มูลค่า 1,205 บาทนะครับพรุ่งนี้เจอกันที่หน้าบ้านลูกค้าครับ ขอบคุณครับ